แน่นอนนะคะ เริ่มแรกๆก็คือหลุดพ้นจากการติดยึดจากความทุกข์ที่เกิดขึ้น ทุกข์บ่ได้ดังใจ เฮาอยากได้นี่มันบ่ได้ดังใจ มันจะเป็นความทุกข์โมโหหงุดหงิดทะเลาะเบาะแว้งกับคนนั้นคนนี้แม้กระทั่งขับรถเฮาว่าเฮาสิไปมีหมู่มาแซงตัดหน้าปึ๊บ ปั๊ดขึ้นมามันโมโหค่ะเฮ็ดจั่งใดค่ะพี่น้องเฮ็ดจั่งใด พี่น้องสิระงับตรงนั้นได้ นะคะ มันเป็นเรื่องยากค่ะพี่น้องแต่เฮาก็ต้องเฮ็ด แน่ว่าชาตินี้เฮาใน100ส่วนเฮาอาจจะได้อยู่ประมาณ2ส่วนก็ยังดีดีกว่าเฮาบ่ตัดบ่ทอน สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะมาพ้อกับครูฐาปนีอีกมื้อหนึ่งนะคะ พี่น้องค่ะ ขอบุญขอบคุณหลายๆนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ธรรมะโลกุตระจากพระโอษฐ์หรือจาก Facebook ครูฐาปนี บุราไก่เป็นชื่อภาษาอังกฤษ หรือจากเพจธรรมะโลกุตระจากพระโอษฐ์ค่ะ พี่น้องคะมนุษย์ทุกผู้ทุกคนนะคะ เกิดมาบ่แม่นชาติหนึ่งชาติเดียวเฮาเกิดมาในมนุษย์เนี่ย นะคะเฮาว่าเฮามีอายุยาวนาน60ปี70ปี80ปี เฮาก็ว่าเฮาอายุยาวแล้ว แต่ที่จริงพ่อแม่พี่น้องฮู้บ่คะว่า บนสังสารวัฏวนเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่มันยาวนานมาก ยาวนานตั้งแต่ ดวงอาทิตย์เกิดผุน เป็นแสนแสนกัปแสนแสนกัลป์นะคะเฮ็ดจั่งใดค่ะพี่น้องกว่าเฮาจะได้เกิดเป็นมนุษย์มานี่มันบ่แม่นเรื่องง่ายที่ครูฐาปนีเคยเว้าให้ฟังนะคะ ทุกคนมาเสวยวิบากกรรม นะคะ เกิดมานี่รากเหง้าที่เฮาเกิดขึ้นมาก็คือวิบากกรรมเท่านั้นที่เฮ็ดให้เฮาเกิดมา ลางคนเกิดมารูปสวยผู้งาม นะคะ แต่อยู่บนความจนความทุกข์ อยู่ในครอบครัวที่ทุกข์ที่จน บางคนเกิดมาขี้ร้ายขี้ร้าย นะคะ แต่อยู่บนกองเงินกองทอง นะคะครอบครัวร่ำรวย บางคน ทั้งสวยทั้งงาม อยู่บนขอบเกิดมาบนครอบครัวที่ร่ำรวยเงินทอง นะคะกิน10 ชาติก็บ่หมด บางคนเกิดมาทั้งขี้ร้ายทั้งบ่งามทั้งพิการดันไปเกิดอยู่ในครอบครัวที่มีความจนดี พี่น้องเคยสังเกตบ่คะว่า เป็นหยังจึงเป็นแนวนั้น ก็เพราะวิบากกรรมที่เฮาสร้าง เฮาเกิดมาเป็นมนุษย์ในภูมินี้ในโลกนี้นะคะ พี่น้องเฮาสามารถกำจัดสิ่งที่เฮาบ่อยากได้ เกิดขึ้นได้นะคะ เฮาบ่อยากทุกข์เฮาก็ต้องสร้างให้ตัวเฮาสุขก่อน โดยเอาโลกปัจจุบันค่ะพี่น้องผู้ใดอย่าไปคิดนะคะ ว่าตายไปแล้วสิไปพ้อนิพพานสิไปพ้อนั่นนู่นนี่มันบ่แม่นหรอกค่ะพ่อแม่พี่น้องเป็นหยังจังวางสั่น ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ยังบ่สามารถที่ก้าวเข้าสู่โลกุตระของพระพุทธเจ้าได้ เราจะไปพ้อนิพพานได้จังใดการปฏิบัติธรรมพระพุทธเจ้าจะต้องมีผัสสะเป็นปัจจัย จะต้องพ้อความบ่พอใจ ทุกข์ระทมเวทนา ต้องมีเวทนาเป็นตัวหลัก เฮ็ดให้เฮาเนี่ย ฮู้จักลด ฮู้จักละนะคะ เฮ็ดใจให้มันเป็นศูนย์ ปล่อยวางให้ได้ ถ้าตราบใดที่เฮาปล่อยวางบ่ได้ เฮายังอยู่ในโลก ยังติดแน่น ยึดติดอยู่แบบเนี้ย เฮาบ่สามารถสิก้าวเข้าสู่โลกุตระจากพระพุทธเจ้าได้เลย ธรรมะโลกุตระนี่เป็นธรรมะที่ต้องการให้มนุษย์โลกพ้นสุขและพ้นทุกข์ค่ะ ลางคนนี่อยากพ้นทุกข์ อยากพ้อแต่สุข แต่พี่น้องฮู้บ่ว่าสุขกับทุกข์คือหน้ามือกับหลังมือเท่านั้น เมื่อเกิดความสุข ความทุกข์ก็ตามมา ทุกข์ของคนรวยก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ทุกข์ของคนจนก็เป็นอีกแบบหนึ่ง แต่บนความสุขที่พี่น้องคิดว่าอยากได้นั้น มันก็คืออยู่กับความทุกข์เหมือนเดิมนะคะ พอตายไปปุ๊บ วิบากกรรมชาตินี้ เฮาอยากทำกุศลนะคะ เฮาก็จะต้องปฏิบัติด้วยจิตเฮาก่อนค่ะพี่น้อง เอาจิตเอาใจเฮาซะก่อน ธรรมะของพระพุทธเจ้า เน้นที่การปรับจิตวิญญาณเรานะคะ เอาที่จิตวิญญาณเฮาค่ะพี่น้อง เฮาปรับจิตปรับวิญญาณ บ่แม่นว่าผู้ใดบรรลุธรรมแล้วสิงอกออก มีเขางอกออก บินเหาะเหินเดินอากาศได้ บ่แม่นค่ะ พี่น้องอย่าเข้าใจผิดตรงจุดนั้น คนที่บรรลุธรรมได้ก็คือใช้ชีวิตที่เบาสบาย ไม่ติดยึด หลุดล่วงจากโลกธรรมทั้งหลายแหละนะคะ บ่ติดยึดเรื่องการแต่งตัว บ่ติดยึดเรื่องเงินเรื่องทอง บ่ติดยึดเกี่ยวกับรถคันสวยคันหยัง บ้านหลังใหญ่หลังโต อันนี้คือจะหลุดออกจากตรงจุดนี้ จะเพียงพอ ใช้คำว่าพอเพียงในจิตในใจเจ้าของ เห็นความพอดีพองามในชีวิต อันใดเหมาะ อันใดทำ ควรทำ โดยยึดศีลนะคะ เฮาเป็นมนุษย์โลกเนี่ย เป็นคนที่ยังบ่ทันได้อยู่ในสภาพของสงฆ์ เฮาเป็นมนุษย์ธรรมดานะคะ สิ่งที่เฮาจะเฮ็ดก็คือเอาศีลข้อ 1 ถึงข้อ 5 ปฏิบัติให้มันได้ ปฏิบัติเป็นอธิศีลนะคะ ปฏิบัติศีลแต่ละข้อละข้อด้วยความตั้งใจจริง จริงๆ และจริงใจ แล้วก็สังวรศีลแต่ละข้อขึ้นมา พี่น้องหลุดพ้นแน่นอนค่ะ หลุดพ้นแน่นอนนะคะ เริ่มแรกๆ ก็คือหลุดพ้นจากการติดยึด จากความทุกข์ที่เกิดขึ้น ทุกข์บ่ได้ดังใจ เฮาอยากได้นี่มันบ่ได้ดังใจ มันจะเป็นความทุกข์โมโหหงุดหงิดทะเลาะเบาะแว้งกับคนนั้นคนนี้ แม้กระทั่งขับรถ เฮาว่าเฮาสิไป มีหมู่มาแซงตัดหน้าปุ๊บ ปั๊ดขึ้นมามันโมโห พี่น้องสิระงับตรงนั้นได้นะคะ มันเป็นเรื่องยากค่ะพี่น้อง แต่เฮาก็ต้องเฮ็ด แน่ว่าชาตินี้เฮาใน 100 ส่วนเฮาอาจจะได้อยู่ประมาณสองส่วน ก็ยังดี ดีกว่าเฮาบ่ตัดบ่ทอนมันออกเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเกาะติดนะคะ ในจิตวิญญาณเฮาพร้อมด้วยสังขารจิตวิญญาณ ความจำสัญญาต่างๆ ที่มันเกิดขึ้น มันจะมีสัญญาติดกับจิตวิญญาณเฮาไป เป็นหยังพระบางองค์เพิ่นถึงได้สึกออกมา ก็เพราะว่าวิบากกรรมของเพิ่นนะคะ บางคนได้รูปของสงฆ์แล้ว บวชจนเฒ่าจนตายคาผ้าเหลืองก็มี บางคนนะคะ บวชนะคะ ได้รูปของสงฆ์แล้วก็ต้องสึกออกกลางคันจั่งซี้ เพราะวิบากกรรมของเพิ่น เพิ่นสร้างวิบากโดยตัวเพิ่นเอง ดังนั้น เช่นเป็นผู้หญิงสิ เฮาบ่สามารถสิเข้าสู่สงฆ์ได้นะคะ บ่สามารถสิห่มผ้ากาสาวพัสตร์ของพระพุทธองค์ได้ เฮาก็สามารถปฏิบัติตัวเองเป็นสงฆ์ได้ อยู่บ้านก็ปฏิบัติได้นะคะ โดยยึดศีลนะคะ เริ่มข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 นี่เป็นตัวหลัก 1 2 3 นี่เกี่ยวข้องกับเพื่อนมนุษย์โลก สัตว์สาวาสิ่งต่างๆ เฮาเฮ็ดสามข้อให้บริสุทธิ์ก่อน ข้อ 4 กับข้อ 5 มันจะตามมาเองนะคะ พี่น้องคะ คนเฮาเกิดมาจากความฮักของพ่อของแม่ค่ะ พอเกิดจากความฮักของพ่อของแม่แล้ว เฮาตามมา เฮาเกิดมาอยู่บนกองทุกข์ค่ะ ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ และทุกข์เท่านั้นที่ดับไป ความทุกข์ที่เกิดขึ้น เฮาเท่านั้นนะคะพี่น้อง มีเฮาเท่านั้นที่จะหยิบออกนะคะ โดยตัวเฮาเองค่ะ ขอบคุณขอบคุณค่ะ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ครูฐาปณีค่ะ